สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้มีอยู่กับช่องจ๋าวโชว์ วันนี้นะครับเราจะมาทำมาโครเกม Free Fire นะครับทุกคนอ่ะ ก่อนอื่นเนี่ยครับเข้าที่โหมดฟรีสไตล์นะครับ จะช้านิดนึงนะครับ เพราะมีไม่มีคนเยอะนะครับ อ่ะแล้วก็เราเข้า โหมดนะครับ ตั้งไอวอลนะครับ เราจะมาทำมาโครไอวอลนะครับ โดยการกดนี่ กดหมัดนะครับ เนี่ย กดหมัดแล้วก็ มันจะตั้งไอวอลแบบนั่งเลยนะครับคน แล้วก็หันหันขวานะครับ ลงนิดหน่อย หันลงหน่อยนะ เนี่ยเราแค่หันลงหน่อยนะ เรากดไอวอลแล้วก็ กดหันลงแล้วก็กดหมัดนะฮะ หันลงแล้วก็กดหมัดนะครับ นี่แล้วก็ต้องมาที่ ขั้นตอนแรกมันจะอยู่หน้านี้นะครับ ให้เลื่อนมาด้านขวาแล้วก็มาที่การสัมผัส นี่ การสัมผัสมันจะมีซ้ายขวานะครับ สามารถทำมาโครได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่นี่ผมทำมาโครหมดสองข้างนะครับ ผม แต่ผมไม่ใช้ด้านด้านขวานะครับ เพราะว่ามันใช้ยากนะ อันนี้มันก็คือแบบเวลายิงอ่ะ เลื่อนขึ้นโดนปุ่มเนี่ย มันจะเก็บปืนให้นะทุกคน เนี่ยพอเราเลื่อนลูกศรขึ้นมันจะเก็บปืนนะครับ เหมือนไฮไลท์นะทุกคน เนี่ย สำหรับใครอยากไฮไลท์นะครับ ก็เปิดด้านขวาไว้นะครับ แต่ผมไม่เปิดนะ หรือว่าใคร อยากเอาสูงหน่อยก็ได้นะครับ เวลาเรากดยิง มันจะได้เก็บช้าหน่อยนะครับทุกคน แต่เราต้องลูดขึ้นแรงนิดหน่อยนะครับ มันถึงจะ แบบยิงนัดหนึ่งแล้วเก็บ ปืนนะครับผม อ่ะ ปิดไปนะครับ ไม่ใช่เนี่ย ก็มาที่เนี่ยด้านขวานี่ครับ นี่ กด ไอ โอ นะครับ นี่ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเห็น แอล สาม ไหมทุกคน ขยับไหม แล้วกดปุ่มสีแดง แอล สาม มันขยับนะครับ เนี่ยมันก็คือแบบ ต่อยแล้วก็นั่งลงนะครับทุกคน อ่ะ ก็เหมือนเรากด ไอ วอ แล้วกด ต่อยแล้ว ก็มันจะนั่งลงนะครับ ตั้ง ไอ วอ นะครับ อ่ะ โอเค ทำให้ดูนะครับทุกคน นี่ พอเรากด ไอ วอ แล้วก็เลื่อนลง กดเนี่ยมันจะนั่งนะครับ กด ไอ วอ เลื่อนลง เอาใหม่นะครับ กด ไอ วอ เลื่อนลง เนี่ย กดยิง กด ไอ วอ เลื่อนลง กดยิง มันจะนั่งลงอัตโนมัตินะครับ นี่ มันจะนั่งแบบนี้นะครับ ทุกคนอ่า ทุกคนถ้าใครอยากอ่ะ รู้ว่า มือถือ Lenovo Legion Duel ทู ครับ มันทำอะไรได้บ้างครับ คอมเมนต์เลยนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ วันนี้สอนกับการทำมาโครเกมนะครับ อืม ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญที่ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ